เดี๋ยวกินเสร็จนะ ไปเล่นไพ่กันนะ ขามาครบกันแล้วเนี่ย
ไม่ทันไรเอาเงินลูกเงินหลานแล้ว ไปเปิดเซฟเลย เดี๋ยวกินข้าวหมกปูเลยนะ
มึงมีปัญญาก็ลองดู
ก็มาดิ
เป็นแนวครอบครัว เป็นหนังแนวครอบครัวนะครับ
กูรู้เรื่องมะเร็งมันน่ะไอเอ็มมันเป็นคนบอก
ก็มันเป็นร่างกายของอาม่าปะเอ็มว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของอาม่าที่อาม่าต้องรู้อะ มุ้ยเฮียอยากคุยเรื่องงานสบายๆที่มุ้ยทำ
ฉี่ตุงแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนผ้าก่อนนะกง
อากงยกบ้านของเฮียให้กับอามุ้ยบ้านนั้นขายได้เป็น10 ล้าน
เฮียอยากได้แบบมุ้ยบ้างต้องทำไงอะ
เฮียรู้ปะ
โอ้เศร้าจริงนะครับตัวอย่าง
ว่าสิ่งที่คนแก่เขาต้องการแต่ไม่มีลูกหลานคนไหนให้ได้เลยคืออะไรอะ
หนัง
เวลาเว้ยเฮีย
นี่เพิ่งเริ่มนะ นี่เพิ่งเริ่ม
มา
นึกยังไงจะไปนอนบ้านอาม่า
พวกมึงมาทำไมบ่อยๆวะ
คิดถึง เอ็มซื้อก๋วยเตี๋ยวฝากก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเจ้าดังไงมา
กูนับถือเจ้าแม่กวนอิมนะ กูไม่กินเนื้อ
พรุ่งนี้เอ็มช่วยขายโจ๊กนะมาไปกี่โมงอะ
ตี 5
มันเช้าจังอะ
นกที่ตื่นแต่เช้าอ่ะหาหนอนกินได้ก่อน
หนอนที่ตื่นเช้าอะ โดนนกแดกก่อนหนอนตื่นสายก็เลยรอ
หรือมีหลานมาดูแลเนี่ยนะน่าอิจฉามากใช่
เริ่มเริ่มเริ่มมาแล้วนะครับ
ไอเอ็ม
ตัวอย่าง
ฮะ
มึงก็หว่านพืชหวังผลเหมือนกันใช่ไหม
โอ้โห ดนตรีประกอบนะครับ
ที่เราทำอยู่มันผิดไหมวะ
เฮียเราไม่ได้มาทำให้เขาเสียใจนะเว้ยเรามาทำให้เขามีความสุข
มัดไม่แน่นอ่ะ
แม่เดี๋ยวน้ำส้มมันอึดอัด
ดูแล้วซึ้งเลยจะร้องไห้เลยถ้าดูหนังเต็มนี่ร้องไห้นะ
อาม่าเหงาวะเนี่ยอยู่คนเดียวมาตั้งหลายปี
เดี๋ยวกูก็หายแล้วนะมึงก็ไม่ต้องมาดูแลกูแล้วล่ะ
ช่วงนี้ม่าให้เอ็มเกาะกินไปก่อนอาม่าหายแล้วเอ็มค่อยไปแล้วกัน
มึงมาอยู่นี่ก็ดีเนาะ สนุกดี กูใจเสียลงละ
ออกด่าอะไรเอ็มมะเนี่ย
จะร้องไห้เลยดูตัวอย่างแล้วอะ
โบขอบใจ มึงเป็นคนจีนภาษาอะไรวะฟังไม่ออกสักคำ
คนจีนภาษาไทยไงคนจีนภาษาไทย
เออ กูจะนอนแล้ว
หลานม่า
มากลมเลย
4 เมษายนโอ้โห เฮ้ย